เรื่องน่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ แร่แรร์เอิร์ธในกูดดอย พืชธรรมดาธรรมดาที่อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรม หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า แร่แรร์เอิร์ธหรือแร่หายากนั้นสำคัญขนาดไหน ในยุคปัจจุบัน แร่เหล่านี้เปรียบเสมือน วิตามินของอุตสาหกรรม ที่จำเป็นต่อเทคโนโลยีล้ำสมัยแทบทุกชนิด ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า และระบบป้องกันประเทศ แต่แล้วทำไมการค้นพบนี้ถึงสำคัญ เพราะการสกัดแร่แรร์เอิร์ธแบบดั้งเดิมนั้น ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ทั้งการทำเหมืองที่ทำลายธรรมชาติ และการใช้สารเคมีที่เป็นอันตราย นี่คือจุดเปลี่ยน นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนได้ค้นพบวิธีใหม่ ในการสกัดแร่แรร์เอิร์ธจากพืช พวกเขาพบว่ากูดดอย เฟิร์นชนิดหนึ่งสามารถดูดซับแร่หายากเหล่านี้จากดินได้ กูดดอย นักสะสมแร่หายากจากธรรมชาติ กูดดอยเป็นพืชที่น่าทึ่ง มันทำหน้าที่เหมือน เครื่องดูดฝุ่น ที่คอยดูดซับแร่ธาตุหายากที่กระจัดกระจายอยู่ในดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่มีการปนเปื้อนของโลหะหนัก ทีมวิจัยพบว่าแร่แรร์เอิร์ธเหล่านี้จะตกผลึกภายในเนื้อเยื่อของกูดดอยกลายเป็นโมโนไซต์ระดับนาโน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไฟโตไมนิง อนาคตของการสกัดแร่ การค้นพบนี้เปิดทางให้เกิดไฟโตไมนิง หรือการสกัดแร่จากพืช ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการทำเหมืองแบบเดิม นักวิจัยเชื่อว่าการใช้กูดดอยในการสกัดแร่จะช่วยลดการพึ่งพาการทำเหมืองแบบเดิม และลดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม และภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ข้อดีของโมโนไซต์จากกูดดอย โมโนไซต์ที่ได้จากกูดดอยนั้นปลอดภัยกว่าโมโนไซต์ที่ได้จากการทำเหมืองทั่วไป เพราะไม่มีสารกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนทำให้ง่ายต่อการนำไปใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆ Chemical Garden แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ กระบวนการที่กูดดอยสร้างโมโนไซต์นั้นคล้ายกับ Chemical Garden ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการรวมตัวของสารเคมีในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าไฟโตไมนิงจะเป็นทางออกที่ดีในการลดผลกระทบจากการทำเหมืองแร่หรือไม่ คุณคิดว่าการค้นพบนี้จะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการค้นพบนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย